กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอแล้วกับเต็มตีนวัยรุ่นสลักกระดิกเช่นเคยนะครับผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน Channel ของเราเองท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพามาเล่นเกม Mahjong Ways สองก็รอบล่าสุดผมเพิ่งเล่นไปเป็น Mahjong Ways หนึ่งครับท่านผู้ชม Mahjong Ways สองไม่เล่นประมาณหลายอาทิตย์ละก็โอเคเดี๋ยวกลับมาจัดกับมันหน่อยแล้วกันครับด้วยทุนวันนี้ ห้าหมื่น นะท่านผู้ชมนะ ก็ที่จริงตอนแรกกะว่าจะไปใส่บาร์ท่านผู้ชมแต่ก็ เรากลับมาสล็อตเถอะเดี๋ยวค่อยทำช่องบาร์แยกต่างหากแล้วกันท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมคนไหนชอบสายบาร์เนาะ สายบาร์ก็ ผมเอาจริงผมไม่ค่อยเซียนท่านผู้ชมแต่ก็พอเล่นเล่นเป็นอยู่ครับเล่นพอสนุกสนานได้อยู่ ฮะใครอยากให้เล่นก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างแล้วกันครับโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเผื่อใครไม่รู้กติกาของมาจองเวนะท่านผู้ชมมาจองเวภาคหนึ่งภาคสองต่างกันที่เมกาเวนะที่เหลือเหมือนกันหมดแล้วก็จ่ายแพงจ่ายน้อยอยู่ที่ตัวอักษร ภาคหนึ่งจะจ่ายแพงกว่าภาคสองก็จ่ายถูกกว่าท่านผู้ชมแค่นั้นครับ แล้วก็เวลาเข้า free game มันเหมือนกันเลยต่างกันแค่แถวกลางภาคสองจะเป็นสีทองจ่ายจากซ้ายไปขวาจ่ายแพงสุดจะเป็นจะเป็นตัวหนังสือสีเขียวนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ตัวสีแดงกรอบสี่เหลี่ยม ตัว red blue ตัวนี้ครับแล้วก็ห้า ห้ากลมห้าขีดสามกลมสองกลมสองขีดครับท่านผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ bet สี่ร้อยก่อนแล้วกันครับอาจจะไปไม่เยอะนะท่านผู้ชมดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับจัดไปที่ห้าสิบรอบก่อนนะห้าสิบรอบนี้ไม่เข้าเดี๋ยวผมจะ เพิ่ม bet นะท่านผู้ชม จัดไป ขอแบบเบิ่มๆเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปใช้ไม่ได้ท่านผู้ชมถ้าเสียงผมเปลี่ยนต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ถ้าช่วงนี้ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สบาย อยู่นะท่านผู้ชม ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้เงียบกริบ ได้อยู่ ยาวไปวัยรุ่นโอ้ไม่ต่อว่ะท่านผู้ชม จัดไปใช้ โอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้งก็ไม่ได้ สองแถวสามไม่ได้ท่านผู้ชม อุ้ยอันนี้มีแววมีแววลุ่ง หรือมีแววล่วงสามแถวแรก ไม่ได้โอ้โหเสียดายวะ มาจองเวเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมว่ามันเวลามันจ่ายแบบตัวคูณหนักๆอ่ะมันมันโอเคอ่ะท่านผู้ชม มันรู้สึกสะใจอ่ะพูดง่ายๆ แต่ผมอยากให้มันจ่ายแพงเท่าภาคหนึ่งนะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้มันจ่ายแบบแปลกๆอ่ะ ยาวปะไม่ยาว ขอแค่ free game เข้าเร็วก็พอใจแล้ว ยาว ไม่ยาวท่านผู้ชม ไหลปะ ไม่ไหล
二条，
อันนี้พอได้อยู่ ปั๊บ จ่ายต่อสวย
五条，
เออ จ่ายอีก ไม่ต่อท่านผู้ชม อุ้ยสวย อันนี้สวย อันนี้สวยเลย สองพันแปด โอ้ เสียดายว่ะ ตัวคูณมันน้อยท่านผู้ชม ถ้าเดี๋ยวหมดรอบนี้เดี๋ยวผมเพิ่ม bet เป็นห้าร้อยนะครับ ลองดูนะท่านผู้ชม ถ้ามันยังไม่เข้า free game ก็ต้องเพิ่ม bet เรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ เขาเรียกว่าเป็นการแก้สถานการณ์ จัดไป bet ห้าร้อยยัดเลยชัย ปั๊บ ปั๊บ เออ มันต้องแบบนี้ดิ มันต้องแบบนี้ดิวะ โอ้ เสียดาย สอง สองขีดไม่มีแถวสองท่านผู้ชม
五条，
กรอบจ่ายต่อสวย โอ้ ไม่จ่าย
东园一点红，
อุ้ยสวยโอเคพันสอง
东园一点红。
โอ้ ไม่ต่อว่ะ ขาดทุนไปแล้วหมื่นกว่าท่านผู้ชม หวังว่าให้มันเข้า free game นะ ตอนนี้ดมยารอแล้ว โอ้ ตุยโอ้โห เมื่อกี้จะลงก็ไม่ลงนะ กูเลยอย่างชอบมึงเลยว่ะ
东园一点
ได้อยู่ จ่ายอยู่ท่านผู้ชม โอ้ ไม่จ่ายต่อว่ะ ปั๊บ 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 โอ้ รัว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 ๆคือไม่จ่ายนะท่านผู้ชม
五条，
ลุ้นไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้ว่าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวจะจัดให้ตาม request คำขอเรื่อยๆเนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ อยู่ตรงปักหมุดด้านล่างนะท่านผู้ชม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใครอยากให้ปั่นให้อะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ตรงด้านล่างเนาะ ผมจะปั่นให้ก็จะมีเวลาของผมนะท่านผู้ชม บางวันอาจจะเริ่มปั่นทุ่มหนึ่งสองสามทุ่มอะไรเงี้ย นั่นคือเวลาเริ่มปั่นเนาะ โอเค ไปต่ออีกห้าสิบรอบ ร้อยหมุนผ่านไปไม่เข้าสักดอก
一点
ท่านผู้ชม big win ไม่มีให้เห็นเลยครับ นี่แหละมาจอง รู้ว่าเจ็บแต่คงต้องขอลองท่านผู้ชม สวยเข้า free game แล้วสวยงามมันต้องแบบนี้ดิวะ โอเค ฮู้ ไปท่านผู้ชม มันชอบให้บ่นว่ะ ขอสักทีจ่ายแบบแน่นๆ เป็นแสนไปเลยแล้วกัน โอ้ว่าวไปสองดอก โอ้ว่าวไปสาม โอ้ว่าวไปสี่เลยแล้วกัน โอ้ว่าวไปห้าเรียบร้อยเออยังจ่าย
二条，
จ่ายอีก
五条，
โอ้เรียบร้อยไม่จ่ายแล้วท่านผู้ชม โอ้จ่ายกูเท่านี้ อย่าเข้าเหอะ free game อะ เอาจ่ายปะ ไม่จ่ายท่านผู้ชมจ่ายดอกเดียว คือเกมน่าเกลียดมากท่านผู้ชม จ่ายปะ จ่ายอยู่ สามแถวแรกไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้ชิบหายละขออภัยในคำหยาบคายครับ สวยเอออันนี้ได้อันนี้ได้ท่านผู้ชมอันนี้ได้ห้าพันไหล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  ไหลดิโลไปรุ่นไหลอีก สวยไหลอีก สามแถวแรก โอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม พูดได้หมื่นเดียวอ่ะมันยังน้อยอยู่อ่ะยี่สิบกว่าเท่าเอง เรียบร้อย เจริญพร จ่ายกูหมื่นเดียว เหนื่อยอกเหนื่อยใจท่านผู้ชม รอลุ้นอีกรอบแล้วกัน หวังว่าให้มันเข้าฟรีเกมเร็วนะ ผมว่า ท่านผู้ชม เบ็ดพัน ไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าหมดตูดถ้าผมจัดไปดิกูเคยกลัวปะล่ะ มาดิ สักที ขอแบบแตกนอกก็ได้ขอแบบแน่นๆสักทีหนึ่ง อืมมาโอ้ โอ้เรียบร้อยซูคิด ตายแน่ ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังท่านผู้ชม เรียบร้อย โอ้ เมื่อวานก็ถามว่าเสียเสียสาวถ้ำก็จริงท่านผู้ชมแต่ผมไม่ได้ได้คืนจากเกมคาร์บอยโกไง ผมเลยไม่ได้ซีเรียสมากแต่วันนี้ถ้าจะให้กลับไปเสียอีกก็ยากอยู่นะท่านผู้ชมผม ไม่รู้ว่ะ ไหนๆจะ ขึ้นชื่อว่าจะวัดใจแล้วก็ขอสักทีแล้วกันสักที แน่นๆโอ้ไม่จ่ายต่อ เฮ้ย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 ท่านผู้ชมอุ้ย โอ้ยหรือว่าแต่จะลงฟรีเกม ไม่ลง เออจ่ายดีอยู่ จ่ายดีอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่หายแบบน่าเกลียดท่านผู้ชม สวย ไหลอีกเออมันต้องแบบนี้ดิ โอ้ไม่เสียดายไม่ต่ออุตส่าห์คูณห้าแล้ว อุ้ย โอ้ โอ้ลิเชียดขออภัยด้วยท่านผู้ชมมาดิวะ มึงก็มาดิไอ้ชาย โอ้เสียดายไม่ต่อ หมื่นเดียวสุดท้ายท่านผู้ชม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่า เกมแมวก็ชีวิตยังอยู่ท่านผู้ชมยังอยู่หรือเปล่าโอ้เรียบร้อย เข้าแค่นี้ อุ้ยได้อยู่ โอ้ โอ้จ่ายแพง บิ๊กวินไม่มีเลยท่านผู้ชม ไม่มีให้เห็นแม้แต่ดอกเดียวเลยนะ เรียบร้อยวันนี้มาจองลาก่อน พอเลย เจ๊งท่านผู้ชมช่วงนี้ พี จี ดูดจัดก็ตามนั้นเลยครับ ใครจะเอาก็เอานะ พี จี วันนี้ผมขอหนีก่อนแล้วกัน ไม่อยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นเพราะดวงผมเองนะท่านผู้ชมผมว่าวันนี้ผมขึ้นกับค่ายแพ็กมาติกว่ะ เดี๋ยวเราไปค่ายแพ็กมาติกกันดีกว่าครับโอเคสำหรับใครที่ดูตัวนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยผมดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็อยู่ตรงด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบายบุยโอ้โหเจ๊งทุกเปิดตะเลิดทุกไม้
省港澳最後係。